เราก็จะมาคุยกันเรื่องของมาตรฐานแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องวัดแก๊สแบบพกพานะครับ สิ่งที่เราจะจำเป็นต้องรู้จักอันแรกก็คือมาตรฐานเครื่องมือนะครับ มาตรฐานเครื่องมือนะครับของเครื่องวัดแก๊สโดยปกตินะครับ เครื่องวัดแก๊สแบบพกพาเนี่ยมันมีโอกาสที่เรานะครับจะนำเครื่องนี้เนี่ยไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นอันตรายเนาะหรือว่า intensive area นะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานหนึ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับเครื่องวัดแก๊สพกพาทุกชนิดก็คือตัวเครื่องจะต้องได้รับมาตรฐาน เอ ที อี เอ็กซ์ นะครับหรือ อี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ นะครับบริษัทผู้ผลิตเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำตามเพื่อที่ให้เครื่องมือของเขานะครับสามารถที่จะนำเข้าไปใช้ในบรรยากาศที่เป็นอันตรายได้ หรือบรรยากาศของคุณจะประกอบด้วยแก๊สที่เป็นอันตราย หรือฝุ่นที่เป็นอันตรายสามารถจุดระเบิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องดูในการใช้เครื่องวัดแก๊สอย่างแรกเลยก็คือเครื่องเราได้รับมาตรฐาน เอ ที อี เอ็กซ์ หรือ อี เอ็กซ์ นะครับในระดับหรือขั้นไหนนะครับ นอกจากนั้นนะครับในการใช้งานสำหรับประเทศไทยเองนะครับ เรามีกฎหมายที่พูดถึงเรื่องของการตรวจวัดแก๊สนะครับ แล้วก็การใช้เครื่องวัดแก๊สแบบพกพา นั่นก็คือกฎกระทรวงแรงงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่องของนะครับการดำเนินการการจัดการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับสถานที่อับอากาศ แน่นอนครับ พอเราพูดถึงเรื่องอับอากาศนะครับ เราก็จะตั้งมานั่งย้อนกันว่าจริงๆแล้วสถานที่อับอากาศคืออะไรเนาะสถานที่อับอากาศก็คือเป็นสถานที่ที่นะครับเราเนี่ยสามารถเข้าไปได้ทั้งตัว ไม่ใช่เข้าไปเฉพาะมือ เฉพาะขา เฉพาะแขนเนาะเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับ นอกจากนั้นเขาเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราทำงานได้อย่าง ต่อเนื่องนะครับ ไม่ใช่ห้องทำงานเนาะนะครับ เราสามารถเข้าไปทำงานได้เป็นครั้งคราวนะครับ และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ ณ สถานที่นั้นเนี่ย อาจจะก่อให้เกิดอันตรายจากสภาพแวดล้อมที่ นะครับเป็นอันตราย ไม่ว่าจะเป็นอันตรายจากแก๊ส หรือว่าเป็นอันตรายจากการจุดติดระเบิดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานะครับเข้าไป มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปในสถานที่อากาศเนาะเราก็จำเป็นที่จะต้องมีเครื่องมือนะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะเข้าอุปกรณ์ประเภทหนึ่งที่ใช้ก็คือนี่แหละครับ เครื่องวัดแก๊สแบบพกพาเนาะเพราะอะไร เพราะว่าในกฎกระทรวงนะครับบอกเลยว่าสภาพบรรยากาศอันตรายนะครับ ตัวหนึ่งที่ เราสนใจมากที่สุดก็คือออกซิเจนเนาะออกซิเจนเนี่ยเป็นแก๊สที่เราหายใจนะครับ โดยปกติออกซิเจนจะอยู่ในบรรยากาศที่ประมาณ ยี่สิ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ volume ของอากาศนะครับออกซิเจนมีน้อยเกินไปแน่นอนเราก็จะ หายใจได้ติดขัดเนาะติดขัดมากขึ้นแล้วก็อาจจะส่งอันตรายต่อสุขภาพแน่นอนครับออกซิเจนปริมาณมากเกินไป ก็จะทำให้เกิดการสุ่มเสี่ยงถ้าเรามีแก๊สที่เป็นก๊าซจุติไวไฟเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเครื่องมือเนี่ยก็จะต้องสามารถที่จะตรวจวัดแก๊สนะครับในในขณะที่ต่ำกว่า ยี่สิบจุดเก้า ได้และเกิน ยี่สิบจุดเก้า ได้นะครับนอกจากออกซิเจนนะครับที่กฎหมายนะครับมีความให้ความสำคัญ แก๊สอีกประเภทหนึ่งนะครับที่กฎหมายให้ความสำคัญคือแก๊สจุติไวไฟ นะครับแก๊สจุติไวไฟเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงครับแน่นอนแก๊สจุติไวไฟเมื่อบริเวณนั้นเนี่ยมีแก๊สจุติไวไฟมีออกซิเจนนะครับและมันมีการทำงานของเครื่องจักรนะครับการทำงานของเครื่องจักรบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดประกายไฟนะครับเมื่อครบสามองค์ประกอบแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการ จุติไวไฟหรือจุติระเบิดได้ นะครับเราอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับในหลายๆข่าวที่พูดถึงเรื่องของการที่ลงไปล้างถังน้ำมันนะครับทำความสะอาดถังน้ำมันแล้วเกิดการระเบิดขึ้นแน่นอนครับอย่างแรกที่เขาขาดก็คือเขาไม่ได้มีการประเมินแล้วก็ตรวจวัดแก๊สเนาะก่อนเข้าทำงานแล้วก็ระหว่างทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าตัวกฎหมายตัวนี้นะครับก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะต้องประเมินสภาพก่อนที่จะเข้าไปทำงานแล้วก็ระหว่างทำงานเพื่อที่ให้เราปลอดภัยนะครับนอกจากแก๊สสองตัวที่กฎหมายกำหนดแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องวัดแก๊สเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบริเวณที่เราทำงานเนาะอย่างเช่นถ้าสมมติหน่วยงานของคุณนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของห้องเย็นเนาะอย่างเช่นโรงงาน อาอาหารประเภทต่างๆนะครับที่มีห้องเย็นเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีความสนใจในเรื่องของแอมโมเนียเนาะเพราะว่าเราใช้แอมโมเนียในการทำความเย็นหรือถ้าในกรณีที่เราจะต้องลงไปทำความสะอาดระบบบำบัดหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับระบบบำบัดที่มีการนะครับเกิดการหมักนะครับหรือว่ามีสารที่เป็นของเสียเยอะๆนะครับเราก็อาจจะต้องสนใจแก๊สที่เราเรียกว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือแก๊สไข่เน่าเพราะแก๊สพวกนี้เนี่ยก็จะเกิดนะครับ จากกระบวนการที่มันมีน้ำเสียเนาะแล้วก็มีตัวจุลินทรีย์เนี่ยเข้าไปย่อยสลายโดยไม่ใช้ น้ำมันไม่ใช้ออกซิเจนนะครับซึ่งแน่นอนไอ้เจ้าสภาพบรรยากาศพวกนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับเครื่องวัดแก๊สแบบพกพาที่เราใช้ในท้องตลาดเนาะเขาก็จะมีเซ็นเซอร์หลักๆนะครับที่ใช้ในการประเมินสี่ตัวก็คือตัวแรกก็คือออกซิเจนนะครับตัวต่อไปก็คือก๊าซจุดติดไวไฟ หรือที่เรารู้จักในนามของ แอล อี แอล เนาะ แอล อี แอล ก็คือเปอร์เซ็นต์การจุดติดไวไฟต่ำสุด โดยปกติมาตรฐานจะกำหนดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แก๊สตัวตัวต่อไปคือไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ เพราะแน่นอนงานหลักๆของเอ่อการเข้าไปใน confined space เนี่ยเราก็จะเจอไฮโดรเจนซัลไฟด์เยอะขึ้น กับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวคาร์บอนมอนอกไซด์ถามทำไมคาร์บอนมอนอกไซด์มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาร์บอนมอนอกไซด์ก็จะเป็นแก๊สที่เกิดจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์แน่นอนครับ ในสถานที่อากาศบางสถานที่มันมีการใช้เครื่องจักรอยู่เนาะมีเครื่องจักรอยู่หรือว่ามีบริเวณใกล้เคียงที่มีเครื่องจักรอยู่แน่นอนครับกมันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้เกิดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น กฎหมายมาตรฐานนะครับ แล้วก็แก๊สนะครับที่แนะนำสำหรับในกรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปตรวจวัดในสถานที่อวกาศ